มาให้น้องนุ๊ก
ครับครับครับ
ไหว้คุณพ่อกับคุณแม่นะครับ
ให้พ่อแม่นั่ง
ครับ
คุณพ่อคุณแม่นั่งตรงนั้นเลยครับเดี๋ยวขอให้
พ่อแม่นั่ง
แม่เชิญครับโอเคครับ
ช่างภาพเก็บภาพนิดนึงไปต้นเชิญครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่นั่งก่อนนะคะ
คุณพ่อคุณแม่นั่ง
อันนี้คือ
เอากระทะออกในสิงหน่อย
นานแล้วเนี่ย นานแล้ว
ที่ไม่ได้ไหว้เลยใช่ไหม
ที่ไม่ได้ไหว้พ่อกับแม่ เพราะว่าส่วนมากก็จะทำงาน
เป็นภาพประทับใจ
ตั้งแต่มาบ้านสิงห์แล้วก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านเลย ก็ ครับแต่เดี๋ยวไหว้พ่อก่อนเนาะ ไหว้พ่อก่อนเนี่ยมาเนี่ยมา
นั่งข้างล่างนั่งข้างล่างข้างล่าง
อ่ะ เนี่ยไปไหว้แม่ ครับ ก็
เก็บภาพให้หน่อยครับ
อยากจะขอบคุณพ่อกับแม่ที่ เลี้ยงดูนุกทำให้นุกได้เกิดมาบนโลกใบนี้ แล้วก็เลี้ยงดูนุกทำให้นุกได้เป็นคนที่ ให้ทำให้นุกเป็นคนดีโตขึ้นมา ขอบคุณที่สอน ขอบคุณที่ เลี้ยงดู แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะ ก่อนหน้าที่จะได้มาเป็นนักร้องอาจจะเป็นลูกที่ยังไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่ว่า ในตอนที่เป็นนักร้องตอนนี้มันก็สำเร็จแล้ว ก็ขอบคุณมากๆครับ อยากจะบอกพ่อกับแม่ว่ารักเสมอ ทำงานทุกวันนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยที่สุด เหนื่อยที่สุดในโลกเลย แต่ว่า เวลาได้มาคุยกับครอบครัว เวลาได้มา เห็นครอบครัวกินของดีๆ เห็นครอบครัว ไปทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำ เห็นครอบครัวมีไร่มีนา ได้ไปตกปลา หรือได้ไปทำอะไรที่เรายังไม่เคยได้ทำก็มันก็หายเหนื่อยไปเลย จากที่สู้งานเหนื่อยๆมา ขอให้ วันเกิดนุกในปีนี้ ก็เปรียบเสมือนวันเจ็บแม่ ทุกๆปีที่นุก ทุกๆปีนุกไม่เคยอยากได้เค้กเลย ทุกๆปีวันเกิดนุกนุกอยากจะให้แม่และพ่อมีความสุขมากๆ แค่นั้นเอง ตั้งแต่เกิดมา วันนี้นุกทำสำเร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณรักพ่อกับแม่ครับ รักพ่อกับแม่ครับ
ปรบมือครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดภาพประทับใจภาพหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยเห็นบ่อยเท่าไหร่นะครับน้องนกก็ทำงานนะครับไม่ค่อยได้กลับ
เนี่ยไปพอ
ในกระเป๋า กระเป๋า ใจนี่เนอะ
หอมแก้มนะหอมแก้มนะ
<laughs> หอมแก้มตลอดนะครับผู้ชายคนนี้ สุดยอดสุดยอดประทับใจ เก่งเก่งเก่งมา เชิญทุกคนยืนครับเชิญพี่ต้นพี่สมจิตยืนนะครับ มาประจำที่